Majesty Lord Blaster นั่นเองครับ การบรรจบแห่งแสงและความมืดนะครับ แล้วก็เป็น deck คู่บุญของช่องผมมากๆเลยนั่นเองนะครับ บอกตามตรงเลยว่า Majesty Lord Blaster นะครับ ผมไม่นึกเลยว่าปีนี้ครับจะมีของเสริมด้วยกันถึงสองใบด้วยกันนะครับ ขอเริ่มจากใบแรกก่อนเลยครับ กับ promo ของนิตยสาร Bushiroad ใบสุดท้ายอย่าง Blaster Blade The Vanguard นั่นเองนะครับที่ตอนแรกครับเทคของมันนะครับบอกแค่ว่าเมื่อจบ battle ที่ Vanguard ตีนั่นเองนะครับก็คือเท่ากับว่ามันจะสามารถโดดได้เรื่อยๆครับเป็นจิงโจ้เลยครับจนได้รับฉายาว่าชะตากรจิงโจ้นะครับและแน่นอนว่าก่อนนิตยสารออกหนึ่งวันครับก็ errata text เลยครับเมื่อจบ battle ที่ Vanguard เกรดสามทำการโจมตีนั่นเองนะครับก็ทำให้มันสามารถโดดได้แค่รอบเดียวนะครับจากที่ต่อให้มันมีอยู่บนมือกี่ใบครับก็สามารถโดดได้หลายรอบเป็นจิงโจ้เลยนะครับก็ต่อมานะครับก็คือ promo งานแข่งร้านการ์ดอย่าง Orient Dragon นะครับที่สามารถเปิด top เจ็ด search Blaster ได้อีกครับทำให้ deck นี้ครับมีตัว search Blaster เยอะยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแถมตัวมันเองนะครับถ้ามี Blade กับ Dark อยู่ใน soul ครับเป็นตัว boost สิบสาม ตัวตี สิบสาม ต้นเกมอีกถือว่าเป็นการ์ดอีกใบที่ค่อนข้างเฟียมไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าการมาถึงกับของเสริมใหม่ของทั้งสองใบครับของ Majesty Lord Blaster นะครับทำให้ deck Majesty Lord Blaster ครับเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดเองครับเพราะว่ามันยืนหนาขึ้นนั่นเองครับ Blaster Blade The Vanguard ถ้าอยู่ใน soul ครับสามารถปรับค่าพลังพื้นฐานนะครับของ Majesty นะครับให้ยืนที่ หมื่นแปดพัน ครับและรวมจาก text Majesty อีกครับเท่ากับว่ามันจะยืน สองหมื่น ตลอดเกมเลยนั่นเองนะครับถือว่าเฟี้ยวเงาะสุดๆเลยนั่นเองครับแน่นอนครับว่า deck profile ของ Majesty Lord Blaster เวอร์ชันของผมนะครับจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเก่งเทพขึ้นแบบก้าวกระโดดหรือเปล่านั่นเองนะครับสำหรับการมาถึงของ promo ทั้งสองใบนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนเลยนั่นเองนะครับก็คือ Majesty Lord Blaster นะครับ Blaster Blade นะครับ Maron Winggal Brave และก็สุดท้ายก็คือ Ride Deck Crest อย่าง Energy Generator นั่นเองนะครับ Ride Deck Crest จะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ ride เท่านั้นนั่นเองนะครับถ้าเราเริ่มหลังเราได้ Energy Charge สามหน่วยนะครับโดยเราจะมี Energy สูงสุดได้แค่ สิบ หน่วยนะครับไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและเริ่มต้นทุกๆ ride phase เราจะได้รับ Energy Charge สามหน่วยครับและมี Text Act once per turn ครับจ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับ deck นี้นะครับมัน fix ตัวเริ่มนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราจะเล่น ride line Blaster มีประสิทธิภาพนั่นเองครับ Maron ถ้าโดน Blaster เกรดสอง ride ทับในเคสนี้ก็คือ Blaster Blade ครับเปิด top card เจ็ดใบครับและหยิบ Blaster เกรดสอง หนึ่งใบขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับถ้าเกิด search ไม่เจอนะครับให้ call Winggal Brave จากใน soul ลงช่อง rear guard ได้นั่นเองนะครับส่วน Blaster Blade นะครับมีเทคก็คือเมื่อลงนะครับ ซี บี หนึ่งนะครับเลือก retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับถ้า retire ไม่ได้เราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบก็คือได้มือเพิ่มหนึ่งใบครับและสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดนะครับก็คือ Majesty Lord Blaster นั่นเองนะครับที่มีเทคก็คือถ้าใน soul ของเรามี Blaster Blade นะครับและ Blaster Dark อยู่ใน soul ครับการมี power บวกเพิ่ม สองพัน และ critical บวกหนึ่งตลอดเกมนั่นเองครับพูดง่ายๆคือยืนสิบห้า สอง cri จนจบ turn อีกฝ่ายได้เลยนั่นเองนะครับการเทคต่อมาครับเมื่อมันตีใส่ vanguard นะครับสามารถกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่นเองนะครับหรือกดเทคทั้งสองอย่างได้เลยนั่นเองนะครับอย่างแรกนะครับคือเอา Blaster Blade เข้า soul ครับเพื่อที่จะ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบ กิอย่างที่ สอง คือเอา Blaster Dark เข้า soul ครับเพื่อที่จะบวก drive ตัวเองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราจวบ Blade กับ Dark เข้า soul ไปนะครับก็สามารถบึ้ม rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบกับบวกหนึ่ง drive ได้แถมยังยืน สิบห้า นะครับแถมยังตีสอง cri ได้อีกนั่นเองนะครับจากผลของการที่มี Blaster Blade กับ Blaster Dark อยู่ใน soul อีกครับทำให้ deck เนี้เป็น deck ที่ van นะครับตีสอง cri ได้นั่นเองครับถือว่าสุดตีนจริงๆครับแถมยัง drive check ได้สาม drive ถ้าเกิดเอา Blaster Dark โจเข้า soul อีกถือว่าเจ๋งไม่น้อยเลยครับกับการที่มี promo ใหม่ของ Blaster Blade The Vanguard นะครับทำให้มารอนนะครับมี effective ขึ้นนั่นเองครับเพราะว่ามารอนนะครับสามารถ search เกรดสอง Blaster ขึ้นมือได้จากการโดน Blaster เกรดสอง ride ทับนั่นเองครับทำให้มารอนนอกจากจะ search ตัว resource อย่าง Blaster Blade หรือ Blaster Dark แล้วนะครับก็ยังสามารถ search Blaster Blade The Vanguard มาเพื่อทำ combo ต่อได้อีกครับเกรดสามของเรานะครับใส่แค่แบบเดียวนะครับก็คือ Majesty Lord Blaster สามใบเลยนั่นเองครับเหตุผลที่ผมติดไว้ สาม ใบก็คือเอามา Persona Ride ด้วยนั่นแหละครับกับ deck เนี้ยค่อนข้างตัว search เยอะนั่นเองนะครับทำให้ search Persona ค่อนข้างง่ายนะครับก็เลยติด Majesty Lord Blaster ไว้ สาม ใบนั่นเองครับกับเทคของมันนะครับถ้ามี Blade กับ Dark อยู่ใน soul มันจะยืน สิบห้า ตีสอง cri ตลอดเกมนะครับกับเทคของมันเมื่อตีนะครับสามารถจวบ Blade นะครับเพื่อที่จะ retire rear guard อีกฝ่ายได้หนึ่งใบหรือจวบ Dark เพื่อที่จะบวก Drive หนึ่งได้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวยืน van นะครับที่ตีสอง cri ได้นะครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับแถมยังยืนหนาด้วยครับตั้ง สิบห้า นั่นเองนะครับต่อมาในส่วนของเกรดสองครับแน่นอนก็เริ่มที่ใบใหม่ของเราก่อนนะครับอย่าง promo นิตยสารบูชิใบสุดท้ายอย่าง Blaster Blade The Vanguard นั่นเองนะครับ Blaster Blade The Vanguard นะมี text ใน soul นะครับถ้า Vanguard เกรดสามเราชื่อ Majesty Lord Blaster ครับล็อกชื่อนี้เลยครับ Vanguard ของเราครับจะ power base พื้นฐานเป็น หมื่นแปดพัน นั่นเองครับก็คือยืน หมื่นแปดพัน ตลอดเกมนั่นแหละครับก็เท่ากับว่าถ้าเกิดบาเจนะครับมี Blade กับ Dark อยู่ใน soul นะครับ power มันบวก สองพัน ยืน สิบห้า ใช่ไหมครับและรวมจาก text ของ Blaster Blade The Vanguard อีกครับเท่ากับว่ามันจะยืน สองหมื่น ตลอดเกมนะครับแล้วก็ตี สองหมื่นสองพัน cri ด้วยครับถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เทคต่อมาครับซึ่งเป็น text ที่ errata แล้วนั่นเองครับคือเทคบนมือครับเมื่อจบ battle ที่ Vanguard เกรดสามของเราทำการโจมตีนะครับ ซี บี หนึ่ง ครับนำ Blaster เกรดสามของเรานะครับที่เป็น Clan Royal Paladin นะครับไปบายนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ ride การ์ดใบนี้จากบนมือในสภาพ stand และจนจบ turn การ์ดใบนี้ power ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับและเมื่อจบ battle ที่มันตีนะครับให้เอาการ์ดที่อยู่ใน bind zone นะครับกลับมา ride ในสภาพ rest นั่นเองนะครับการ์ดต่อมาครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard ครับสามารถ Energy Blast สาม เพื่อ retire rear guard อีกฝ่ายได้ หนึ่ง ใบนั่นเองนะครับเป็นการ์ดหนึ่งใบที่เก่งมากครับทำให้มาเจสยืนหนาขึ้นนะครับยืนตั้ง base สองหมื่นนะครับแถมยังทำให้ van ตีได้อีกรอบประดุจดัง Escalpade the Blaster นะครับถือว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมานะครับการ์ด search คู่บุญของ deck Blaster นั่นเองนะครับอย่างเจ้าเอเมลินนะครับติดไว้ สี่ ใบเลยนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือครับ soul blast หนึ่งเปิด top การ์ดห้าใบครับและเลือกการ์ด Blaster หนึ่งใบจากในนั้นครับ call ลงช่อง rear guard หรือหยิบขึ้นมือนะครับจากนั้นสับกองครับแต่ถ้าเราหยิบขึ้นมือเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับการ์ดเทคสองมันนะครับเมื่อ unit ที่ติดชื่อ Blaster ทำการโจมตีครับตัวมันเองจะ power ปัด ห้าพัน นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทั้งเทคหนึ่งเทคสองค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับเทคหนึ่งนะครับสามารถ call Blaster หรือหยิบ Blaster ขึ้นมือได้ก็คือหยิบ Blaster Blade The Vanguard ขึ้นมือได้แต่ต้องแลกกับการทิ้งมือหนึ่งใบครับหรือ call Blaster Dark หรือ Blaster Blade นะครับเพื่อให้บาเจนนะครับจวบ soul ได้นั่นเองครับการ์ดเทคสองครับที่โคตรเก่งนะครับเมื่อ Blaster เราตีนะครับมันก็จะปัด ห้าพัน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับและด้วย deck เนี้ยมันเน้น Blaster ตีอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับและแถมยังมี Blaster Blade The Vanguard เพิ่มรอบในการโจมตีครับทำให้ตัวเนี้ยตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเอมิลินนะครับเลยต้องติดไว้สี่ใบครับ core หลักสำคัญของ deck นี้เลยนั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมานะครับก็คือ Blaster Dark นะครับติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองนะครับ เทคของมันไม่ได้ใช้หรอกครับแต่ว่าอธิบาย skill ไว้ก่อนนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ครับ blast หนึ่ง retire rear guard ตัวเองหนึ่งใบนะครับจากนั้น retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบแล้ว unit นี้ได้รับ drive บวกเพิ่มอีกหนึ่งครับก็ text rear guard นะครับใน turn ของเรานะครับถ้าเกิด rear guard ของเราถูก retire ใน turn นี้ power ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับเป็นตี สิบห้า ครับเหตุผลที่ผมติดไว้สี่ใบนะครับเพราะว่าหน้าที่ของมันมีหน้าที่แค่ให้มาเจดาโจบเข้า soul ไปเพื่อบวก drive ไปตีสาม drive นั่นแหละครับก็เลยติดไว้สี่ใบเลยครับถือเป็น core หลักสำคัญนะครับแน่นอนว่าพูดถึง Blaster Dark นะครับก็ต้องพูดถึงการ์ดใบนี้ด้วยนะครับอย่างเจ้า Blaster Blade นะครับที่ผมติดไว้แค่ใบเดียวนั่นเองนะครับ เทคของมันช่อง rear guard นะครับก็คือ blast หนึ่งนะครับแล้วก็ retire rear guard เกรดสองหรือสูงกว่าได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับเหตุผลที่ผมติดไว้หนึ่งใบนะครับด้วยความที่ deck เนี้ยตัว ride line นะครับมี Blaster Blade อยู่ใน ride line อยู่แล้วนั่นเองนะครับการติด Blaster Blade นะครับไม่จำเป็นต้อง max สี่ขนาดนั้นแล้วนั่นเองนะครับและบวกกับการที่ deck เนี้ยมันค่อนข้าง search Blaster ได้ดีอยู่แล้วครับแน่นอนว่า priority หลักที่อยาก search ก็คือ Blaster Dark ใช่ไหมนะครับแน่นอนว่า Blaster Blade เราก็ไม่จำเป็นต้อง search ขนาดนั้นนั่นเองครับเพราะว่ามันอยู่ใน soul อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าการที่ผมติดไว้ใบนี้ไว้ใบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอามารีดกองด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอามา retire rear guard อีกฝ่ายด้วยนะครับจาก skill ของมันเอง skill การโจของมาเจสด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาเพิ่ม wave ในการโจมตีของ promo เกรดหนึ่งอย่างเจ้าคอร์เดเลียด้วยนั่นเองครับก็เลยติดเผื่อไว้หนึ่งใบนั่นเองครับสำหรับ Blaster Blade นั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับเกรดสองใบสุดท้ายนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วคือน้องบิโคซิตี้นะครับติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองครับเมื่อการ์ดใบนี้ลงจากมือจากช่อง guardian นะครับหรือถูกทิ้งจากมือในช่วง ride phase นะครับสามารถจ่ายค่า cost เป็น ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ครับกระเทคสองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเกิดเรา persona ride ใน turn นี้สามารถ ซี บี หนึ่ง Energy Blast สาม ได้ครับเราเปิด top card สามใบครับเลือกหนึ่งใบครับแปด top และที่เหลือใต้กองครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูก call ในช่วง Battle Phase นะครับบังคับให้ call การ์ดใบนั้นลง rear แทนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลที่ผมติดไว้สี่ใบนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลอง test ดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็น deck ที่มือบางสุดๆเลยครับสำหรับ Majesty นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการติด Bikusiti ไว้นะครับก็คือเอามาช่วยเพิ่มมือด้วยนะครับก็คือทิ้ง ride จั่วนะครับการเทคของมันที่อยู่ในช่อง guardian ครับที่สามารถเพิ่มมือได้หนึ่งใบครับเป็น Extra Draw ได้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนเทคล่างครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกครับแต่ด้วยความที่มันเป็นเกรดสองครับก็สามารถ boost ได้จากเทคของคอร์ดิเลียด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เลยติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับก็ขอเริ่มที่การ์ด promo ใบใหม่ของเราก่อนนะครับอย่างเจ้า Orient Dragon นะครับติดไว้สามใบเลยนั่นเองนะครับเทคของมันนะครับใน turn ของเรานะครับถ้าใน soul เรามีทั้ง Blaster Blade และ Blaster Dark ครับตัวมันเอง power ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับเป็นตัว boost สิบสาม นั่นเองนะครับการเทคสองมันครับเมื่อจบ battle ที่อยู่นี้ทำการโจมตีหรือ boost ครับนำมันเข้า soul ครับเปิด top card เจ็ดใบครับและเลือกหยิบ unit การ์ดที่ติดชื่อ Blaster ของเราหนึ่งใบครับนำขึ้นมือจากนั้นสับกองครับการ์ดใบนี้ครับข้อดีของมันนะครับก็คือเป็นตัว boost สิบสามครับตอนที่เรามี Blade กับ Dark อยู่ใน soul ครับแต่ว่าข้อดีที่สุดของมันนะครับก็คือข้อดีของเทคที่สองมันนะครับที่เมื่อจบ battle ที่มันตีหรือ boost นะครับสามารถโจกเข้า soul เพื่อเปิด top เจ็ดและหยิบ Blaster หนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับก็คือเท่ากับว่าเราสามารถ search การ์ดทุกใบครับที่ติดชื่อ Blaster ใน deck เราได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Majesty Blade Dark หรือ Blaster Blade หรือ Vanguard ครับสามารถ search ได้หมดเลยจากเทคตัวนี้นั่นเองครับเหตุผลที่ผมติดไว้สามใบนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้อง max สี่ขนาดนั้นด้วยนั่นเองครับเพราะว่าไอการที่มันยืน สิบสาม ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดยากพอสมควรเลยนั่นเองครับแต่ว่าเหตุผลที่ติดไว้สามใบก็คือมันเป็นตัวตีต้นเกมได้ด้วย แล้วก็สามารถเอามาใช้ตอนช่วง late game ได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ Orient Dragon นะครับเป็นตัว search นะครับช่วง Battle Phase ที่ดีไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคือ core หลักครับที่ลังเลอยู่นะว่าจะถอดแล้วหรือจะไม่ถอดดีนะครับอย่างคอร์เดเลียนั่นเองครับสามใบครับเทคของมันครับก็คือ rear guard แถวหลังช่องกลางนะครับซึ่งมันล็อกไว้เลยนะครับต้อง boost มาเจเท่านั้นนะครับถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Majesty Lord Blaster นะครับสามารถใช้เทคทั้งหมดดีได้นั่นเองครับเทคแรกครับเมื่อจบ battle ที่มัน boost นะครับ ซี บี หนึ่ง ครับ Call Blaster Blade และ Blaster Dark นะครับอย่างละใบครับจาก soul ลงช่อง rear guard ได้ครับก็คือ call ทั้ง Blade ทั้ง Dark ลงมาได้ครับหรือ call Blade หรือ Dark อย่างเดียวก็ได้นั่นเองครับ call มาเป็นตัวตีเพิ่ม wave อีก wave หนึ่งนะครับกระเทคสองครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับ rear guard เกรดสองของเราทุกใบสามารถ boost ได้เลยนั่นเองครับก็คือพูดง่ายๆถ้าเราเริ่มหลังครับเกรดสองของเราทุกใบครับจะเป็นตัว boost หมื่นเลยนั่นเองครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับซึ่งการไปเนี่ยมันจะมี combo พิลึกพิลึกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอาเอเมลินต่อหลังนั่นเองครับแล้วก็ปล่อยให้บาร์เตอร์ตีเรื่อยๆก็คือเท่ากับว่าเอเมลินสองตัวจะ stack พร้อมกันนั่นเองครับทำให้มันตีแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็คือการไปได้เหตุผลที่ติดไว้สามใบครับก็คือเอามาเพิ่ม wave นะครับและทำให้เกรดสอง boost ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ ruling ใหม่ที่อัปเดตมานะครับก็คือ Blaster Blade The Vanguard กับ Cordelia ครับเมื่อเทคพร้อมกันนะครับจะกดเทคตัวไหนก่อนก็ได้นั่นเองครับก็คือเราสามารถเลือกกดเทคของ Cordelia ก่อนเพื่อเพิ่ม wave ได้แล้วค่อยกดเทคของ Blaster Blade The Vanguard นะครับเพื่อที่จะ ride นะครับแล้วก็ตีซ้ำอีกรอบได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบครับที่ช่วยเพิ่ม wave ได้ แล้วก็ทำให้เกรดสอง boost ได้ครับถือว่าเก่งสุดๆเลยครับกับ Cordelia ครับติดได้สามใบนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาครับแน่นอนว่าแทบจะเป็นของสามัญอยู่แล้วนั่นเองครับกับเซลกาออนนะครับติดไว้สี่ใบเลยนั่นเองนะครับเทคของมันนะครับเมื่ออยู่นี้ทำการ boost นะครับถ้า rear guard ของเรามากกว่าอีกฝ่ายนะครับหรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ power ของการ์ดใบนี้ปรับเพิ่มอีก ห้าพัน จนจบ turn ครับและเมื่อ boost เสร็จครับบึ้มตัวเองเปิด top สอง หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองครับเหตุผลที่ผมติดไว้สี่ใบก็คือเอามา boost ต้นเกมนะครับเพราะมัน boost ถึง สิบสามเลยครับถ้าเรามี rear มากกว่าอีกฝ่ายนะครับแถมเทคของมันในการบึ้มตัวเองนะครับเพื่อที่จะเปิด top สอง เพื่อเอาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองก็ค่อนข้างเก่งสุดๆนะครับแทบจะเป็นของสามัญเลยครับสำหรับเซลกาออนนะครับแถมการ์ดเนี้ยสามารถเอามาทำให้โอเรียนดากอนนะครับ boost แรงขึ้นอีกครับตียี่สิบเอ็ดนั่นเองครับช่วงเริ่มหลังครับถือว่าเก่งไม่น้อยครับกับเซลกาออนนั่นเองนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ พี จี ไม่ทิ้งมือสามใบนั่นเองครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle นะครับแต่ถ้าเรามีมือสองใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับสมมติว่านะครับเรามีมือสองใบครับเป็น พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้นะครับเรา พี จี ใบนี้ไปกราบครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ พี จี นั่นเองนะครับก็สุดท้ายครับก็คือ Elementaria Sanctitude นั่นเองนะครับถ้า vanguard ของอีกฝ่ายครับมีความสามารถ Triple Drive ครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับและถ้าเกิด vanguard อีกฝ่ายนะครับเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าครับเราเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเราเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle นั่นเองนะครับเป็น พี จี ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอสองใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี่การ์ดนั่นเองนะครับก็ติดไว้หนึ่งใบนั่นเองครับโคตรสามัญนะครับต่อมาครับในส่วนของ trigger นะครับแน่นอนอยู่แล้วก็คือ Over แสงนะครับของ เอส เอส ศูนย์ หนึ่งครับติดไว้หนึ่งใบครับความสามารถเพิ่มเติมของมันนะครับก็คือการ์ดใบนี้ครับเราสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบต่อจำนวนช่อง rear guard กับ guardian ที่ว่างอยู่ทุกๆสองใบนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือสนามของ Vanguard จะมีช่องอยู่หกช่องใช่ไหมล่ะครับก็คือเท่ากับว่าเราจะสามารถจั่วสามจาก skill ของตัวนี้ครับถ้าเกิดอีกฝ่ายบอร์ดโบนครับและจั่วหนึ่งจาก over เป็นจั่วสี่นั่นเองนะครับและหลังจากที่เราจั่วเสร็จนะครับเราจะทำการ retire rear guard อีกฝ่ายทุกใบกับการ์ดที่อยู่ในช่อง guardian ของอีกฝ่ายทุกใบด้วยนั่นเองนะครับก็คือสมมุติว่าอีกฝ่ายไม่ปา พี จี มานะครับแล้วเราดอก over อันนี้มานั่นเองครับก็คือ retire การ์ดในช่อง guardian ของอีกฝ่ายทุกใบเลยนั่นเองครับก็คือมันเข้านั่นแหละครับยกเว้นอีกฝ่ายปา พี จี มานั่นเองนะครับก็คือเก่งมากๆเลยครับกับ over แสงนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือคลีเข้า soul ครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการ boost นะครับนำ unit นี้เข้า soul เลือก unit ของเราหนึ่งใบบวก สองพัน นั่นเองนะครับ คริวานิลานะครับอีก สี่ ใบครับ draw shield หมื่นอีก สาม ใบครับ ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับ shield บัตรเพิ่มอีกห้าพัน เป็น shield หมื่นนะครับแล้วก็ฮิวมานิลาอีก สอง ใบครับและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือฮิวกันคริอีก สอง ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับและ unit ที่ตีมาครับมีคริพื้นฐานเป็น สอง หรือมากกว่านะครับหรือมีคริจากความสามารถการ์ดเพิ่มขึ้นเป็น สอง หรือมากกว่าครับที่ไม่ได้มาจากผล trigger นะครับการ์ดใบนี้ได้รับ shield บวกเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมติดมานะครับก็คือเอามากันพวกแบงค์ไมเออร์นะครับกันคุกนะครับหรือกันมังกรกระดูกซอก้าหรืออสูรกำเก่าของซอก้านะครับหรือเอามากันตัวมันเองอย่างมาเจสด้วยนั่นเองครับก็เลยติดไว้สองใบนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของ Majesty เวอร์ชันของผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับมาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองครับด้วยความที่ Majesty ครับเริ่มก่อนมันค่อนข้างเก่งนะครับแต่ว่าเริ่มหลังได้จี้นะครับผมก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มหลังดีกว่านะครับเพราะว่า deck นี้มันแห่ได้แล้วนั่นเองนะครับก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเป็นนี่นะครับจากนั้นนะครับเราทิ้งบิโคสติเลยครับแล้วก็ทำการ ride เป็นมารอนครับเริ่มหลังได้ Energy Charge สามนะครับจากนั้นนะครับ skill ของตัวเริ่มนะครับอย่างวิงเกลเบรฟจั่วการ์ดหนึ่งใบและ skill ของบิโคสตินะครับจ่ายสามนะครับแล้วก็จั่วการ์ดอีกหนึ่งใบนั่นเองครับมือใช้ได้อยู่นะครับ call เซลกออนครับ call มังกรตัวใหม่นะครับแล้วก็ call เซลกออนอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับจากนั้นครับเราเริ่ม battle เลยครับมารอนตีครับออกที่ยี่สิบเอ็ดครับเช็คครับเป็นคีนะครับคี van พลังโอเรียนนะครับจากนั้นนะครับกดเทคเซลกออนครับบึ้มตัวเองเปิด top สองใบครับอืม The Vanguard ขึ้นมือครับนี่ใต้กล่องนะครับแล้วก็โอเรียนตีครับออกอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นั่นเองนะครับเมื่อตีเสร็จนะครับกดเทคเซลกออนก่อนนั่นเองนะครับบึ้มตัวเองเปิด top สองนะครับหยิบเอเมลินก็ได้หรือหยิบบิโคสติก็ได้ผมหยิบบิโคสติแล้วกันนะครับฟาร์มมือนั่นเองนะครับจากนั้นครับกดเทคของโอเรียนครับเมื่อตีหรือ boost เสร็จครับเข้า soul เปิด top card เจ็ดใบครับแล้วหยิบ Blaster หนึ่งใบขึ้นมือได้นั่นเองนะครับในเคสนี้มีแค่ Blaster Blade ใบเดียวก็หยิบ Blaster Blade นั่นเองนะครับจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับ จากนั้นครับ damage check ครับอู้บัตรดาร์กครับสวยแล้วไงแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับอ่ะ Energy Charge สามหน่วยก่อนครับ แล้วก็ทิ้งบิโคสติที่เรา search เมื่อกี้แล้วก็ ride เป็น Blaster Blade นั่นเองนะครับ skill ของมารอนครับเมื่อโดน Blaster Grade สองเลยครับเปิด top เจ็ดอีกรอบหนึ่งครับแล้วก็หยิบการ์ด Blaster Grade สอง หนึ่งใบขึ้นมือครับอ่ะเจอ The Vanguard นะครับหยิบ The Vanguard ขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับ จากนั้น skill ของ Blaster Blade ครับ Blast หนึ่งครับ retire ได้การหนึ่งใบถ้าไม่มีให้ retire ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแล้วก็ skill ของ Bicosti ครับจ่ายสามแล้วก็จั่วหนึ่งอีกเช่นเคยนั่นเองครับ call ตัวนี้มานั่นเองนะครับก็ตีออกอยู่แค่สิบแปดเฉยๆนั่นเองนะครับจากนั้นทำการ drive check ครับเป็นเซลกออนครับเฟี้ยวไม่แย่นั่นเองนะครับจากนั้นการ damage check ครับเป็นคอร์ดิเลียนะครับเป็นครินั่นเองนะครับไม่เป็นไร stand and draw ครับ energy charge สามหน่วยนั่นเองนะครับอุ้ยมือใช้ได้เลยเนี่ยแล้วว่าไหนๆมันก็ขึ้นมือเยอะครับทิ้งบิโคสติไปเลยครับแล้วก็ ride เป็น Majesty Lord Blaster ครับ skill ของบิโคสติครับจ่ายสามครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองครับโอ้โหโอเวอร์แสงครับซึมซ่วมก่อนหนึ่ง call เซลกออนแล้วก็ call เอเมลินก่อนนะครับกดเทคของเอเมลินครับ soul blast หนึ่งใบครับ soul blast โอเรียนไปนะครับเผื่อฟลุกเจอ Blaster Dark นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเสีย Blaster Dark บนมือนั่นเองนะครับก็เปิด top ห้าก่อนนะครับอุ้ยเจอด้วยนั่นเองครับ call Blaster Dark ลงมานั่นเองนะครับจากนั้นสับกองครับ จากนั้นนะครับ call Blaster Blade นั่นเองนะครับ เพื่อที่ ตอนที่เราอยากจะกด skill ของคอร์ดิเลียเราจะได้กดได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราเริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับ skill ของคอร์ดิเลียทำให้เกรดสอง boost ได้ครับเป็น สองหมื่น ครับ skill เอเมลินนะครับปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ครับมาเจตีครับรอบนี้จะ boost เลยก็ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเผื่อเราอยากกด skill ของคอร์ดิเลียนะครับแนะนำให้ boost ไปเลยนั่นเองนะครับมันก็จะกลายเป็น ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับสาม drive สอง cri นั่นเองนะครับวาง cri ไว้ก่อนแล้วกัน Triple Drive ครับ บอร์ดครับ cri ครับอเอเมลินครับแล้วก็เอเมลินเห็นมาเจตีนะครับปัดเพิ่มอีก ห้าพัน ด้วยนะครับ แล้วก็ third check ครับเป็น draw ครับแน่นอนว่าพลังเอเมลินไปเลยนั่นเองนะครับเนี่ย โคตรแรงนะครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ซึ่งในเคสนี้ครับ skill ของ The Vanguard กับคอร์ดิเลียเกิดขึ้นพร้อมกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่าเรา call บัตเตอร์ตีเพิ่มได้อีก wave ได้นั่นเองนะครับก็สมมุติว่าผม call มาตีเพิ่มแล้วกันก็ blast หนึ่งนะครับ ในเคสนี้นะครับเรา call แค่ Blaster Blade ตัวเดียวนั่นเองครับกระดึบลงมานั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้เอเมลินปัดเพิ่มอีก wave นะครับแล้วก็กด skill ของ The Vanguard ครับโชว์ The Vanguard บนมือครับ blast หนึ่งครับ เอาไปบายครับจากนั้นครับทำการ ride The Vanguard ในสภาพ stand ครับแล้วก็ power ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าข้างนี้อาจจะตีเบาหน่อยครับสิบห้านะครับแต่ว่าเอเมลินก็ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ drive check ครับเป็น cri อีกแล้วนั่นเองนะครับในเคสนี้ครับบัตเตอร์เบดมันตีเบาครับก็ให้พลังบัตเตอร์เบดไปนะครับแล้วก็ cri บัตเตอร์เบดไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ชึบเสร็จไปนั่นเองนะครับเจ้านี่ตีครับเป็น สองหมื่นสองพัน cri แน่นอนว่าเอมิลินก็ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับแล้วก็จากเทคเซลก็ออนอีกครับปัดเพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ หกหมื่นสามพัน สอง cri เลยนั่นเองนะครับแล้วก็จบ turn มาเจสมาตุ้มนะครับเทคเซลก็ออนครับบึ้มตัวเองครับเปิด top สองนะครับ อืมเอา The Vanguard ขึ้นมือแล้วกันนะครับเพราะเรามี persona แล้วนั่นเองครับแล้วก็ผ่าน turn ครับจากนั้นได้เป็นเช็คไปครับ heal ครับอ่า heal ได้นะครับ heal บัตเตอร์ดาร์กไปนะครับ สัก dam หนึ่งบิโคสตินะครับแล้วก็บัตเตอร์เบด The Vanguard นะครับทีเนี้ยเป็น turn ปิดแล้วนั่นเองครับ stand and draw เราทำการ persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับทำการ call เอเมลินครับกดเทคเอเมลินครับ soul blast หนึ่งครับ soul blast เป็นเกาเบฟไปครับ ชิชเปิด top กันห้าใบครับแล้ว call บลัสเตอร์มาได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับในเคสนี้ call บลัสเตอร์ดาร์กมาเลยนั่นเองนะครับก็ป๊อกใช้ได้อยู่เลยเราสับนังสับกองครับซึ่งแน่นอนว่าผมลืมบอกไปนะครับว่าเทคของ Blaster Blade The Vanguard นะครับทำให้มาเจนะครับยืน หมื่นแปดพัน ตลอดเกมนะครับและจากเทคมาเจเองครับที่มีเบลดกระดักอยู่ใน soul ครับมันจะบวก สองพัน บวกหนึ่ง cri ตลอดเกมเท่ากับว่า มาเจของเรานะครับมันจะยืนอยู่ที่ สองหมื่น ตลอดเกมนั่นเองนะครับเท่ากับว่ามันตี สามหมื่น ไม่นับ boost เลยครับโคตรแรงนั่นเองนะครับทีนี้เราก็เริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับเริ่มจากข้างนี้ตีก่อนครับก็คือเป็น สองหมื่น สามหมื่น นั่นเองครับตีใส่ van นะครับแต่ข้างนี้ครับตีอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ เอมิลินปัด ห้าพัน ด้วยนะครับแล้วก็มาเจตีปัดอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับแต่อย่าลืมว่าเรามี double เอมิลินนะครับเอมิลินสองตัวก็ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับจากนั้นครับ skill ของมาเจครับจวบเบดกับดาร์กไปนะครับบึ้มเรียกฝ่ายหนึ่งใบบวกเพิ่มอีกหนึ่ง drive ด้วยนั่นเองนะครับทำการ triple drive ครับ cri นะครับ all เอมิลินไปนะครับ Second check ครับ cri ครับ All Emelin นะครับ และ Third Heal นะครับ heal ได้นะครับ แล้วก็ All Emelin อีกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับโหพลังมันเยอะมากเลยนะ Emelin ตอนเนี้ย จากนั้นครับ กด skill ของคอร์ดิเลียเลยครับ Counter Blast หนึ่งครับ call Blade กับ Dark อย่างละใบเลยครับรอบนี้ เพราะว่าเราจะเตรียมปิดแล้วนั่นเองนะครับ จากนั้นครับกด text ของ Blaster Blade The Vanguard ครับ โชว์ก่อนนั่นเองนะครับปึ๊บ blast หนึ่งเอาตัวมันไปบายครับ แล้ว ride เป็น Blaster Blade The Vanguard ครับ โดยในรอบนี้ Blaster Blade The Vanguard ของเราจะตีอยู่แค่ ยี่สิบห้า หนึ่ง drive นั่นเองนะครับ แต่ค่อนข้างแรงแล้ว แน่นอนว่า Blaster Blade The Vanguard นะครับ เมื่อตีครับจ่ายจี้สามหน่วยเพื่อบึ้ม rear ได้ หนึ่ง ตัวด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตีไปเลยครับ ยี่สิบห้า หนึ่งได้ครับ เช็คครับเป็น draw ครับ เอาจริงๆเอมิลินมันค่อนข้างแรงแล้วนะครับ และแน่นอนว่าเอมิลินก็ปัด ห้าพัน ปัด ห้าพัน ด้วยนะครับ ก็ให้หมื่นค่านี้ไปนะครับ แล้วก็จั่วหนึ่งจาก draw trigger นั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าตีไปครับเป็น สี่หมื่น นั่นเองนะครับ ปัด ห้าพัน ปัด ห้าพัน นะครับ แล้วก็ข้างนี้มันจะตีออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสาม cri เลยนั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือ combo การเล่นคร่าวๆของ deck มาเจนครับที่ได้ promo เสริมมาถึง สอง ใบนะครับ อย่าง Blaster Blade The Vanguard นะครับแล้วก็ Orient Dragon นั่นเองครับ บอกตามตรงเลยว่า deck นี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แถมการยืน สองหมื่น ตลอดเกมนะครับสำหรับการเจอ matchup ของ deck บาง deck นะครับค่อนข้างโหดและก็ยืนหนาสุดๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับ deck profile ของเจ้า Majesty Lord Blaster นะครับที่มี Blaster Blade The Vanguard นะครับทำให้มันยืน สองหมื่น ตลอดเกมนั่นเองนะครับบอกตามตรงเลยว่า deck นี้ครับทำให้ตอนช่วงเริ่มหลังครับการแห่นะครับค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็คือแห่ต้นเกมได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับและแน่นอนว่าการทำ combo piece ของมันนะครับก็ค่อนข้างเฉียบขาดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกครับและนั่นทำให้ Majesty Lord Blaster ครับสามารถเล่นได้ใน patch นี้นะครับกับของเสริม สอง ใบอย่าง Blaster Blade The Vanguard นะครับที่ทำให้ Majesty ยืน สองหมื่น ตลอดเกมนะครับแถมยังเป็น S เขาเพจเวอร์ชัน Junior อีกกับ Orient Dragon นะครับที่เป็นตัวช่วย search สุดเฟี้ยวนะครับและแห่ต้นเกมได้ดีมากด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยครับกับของเสริมของ Blaster รอบนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย